ครับ เย็นนี้ไปเดินโง่ๆที่ตลาดสตาร์ไหมคลองถมสตาร์ ไปเดินโง่ๆไปไหม
วันนี้ก็โง่อยู่แล้ว
ไปไหม
ไปเอาสิ
ไปไหมไป 6:25ออกจากบ้านที่หนองตะพาน Let's go 1 ทุ่มถึงแล้วตลาดคลองถมสตาร์ ว่าหลายๆ คนในระยองต้องเคยมา ไปดูกันนะครับว่าปัจจุบันคลองถมมีอะไรขายบ้าง ไปต่อ จริงๆ ตลาดคลองถมก็ไม่ได้มีเฉพาะของมือสองนะครับ ของกินนะกินก็มีเยอะนะครับ งาน handmade สวยๆกิ๊กเก๋ก็มีนะครับ นี่นะครับ ชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้ก็มีนะครับโซนคลองถม ใครชอบงานไม้งานเก่านะครับ แวะมาดูได้นะครับผม นี่นะครับ มาเดินเที่ยวไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยนะครับ มีสายตรวจแวะเข้ามาตรวจให้ตลอดนะครับผม ไปต่อ 2 ทุ่มกำลังจะเดินทางกลับบ้านดูนะครับ เดินชิวๆแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ขนาดว่าเดินยังไม่ครบทั่วตลาดนะครับ เราต้องเดินทางกลับแล้วไปต่อ 2 ทุ่ม 10 นาที แวะซื้อยาหยอดเห็บแมว แล้วไปต่อ 2 ทุ่มครึ่งถึงแล้ว ร้านโกเด้ง ปากทางเข้าซอยมังคุด ซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ไปต่อ 3 ทุ่ม 20 ถึงแล้วบ้านเราที่หนองตะพาน วันนี้ไปเดินโง่ๆที่ตลาดคลองถมสตาร์มานะครับ ใครเคยไปมาบ้างแล้ว ต้องบอกว่าใครยังไม่เคยไปมา มาเม้มบอกได้นะครับ จริงๆตลาดนี้อยู่คู่กับเมืองระยองมาค่อนข้างจะนาน เพราะว่าผมเคยไปตั้งแต่เด็กๆ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ กดหัวใจ กดบันทึกรายการโปรด กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราถึงบ้านแล้วไปพักผ่อนกันก่อนครับ ไปต่อ